สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะทุกคนแม่เกดจะพาพี่เกลลี่มาบ้านดีไซน์นะคะทุกคนและแน่นอนว่านานๆทีพี่เกลลี่จะมาบ้านเราใช่ไหมคะดีไซน์ วันนี้แม่กุ้งก็เตรียมของไว้ต้อนรับนะคะ ทุกคนนั่นก็คือ
ชา บู
ใช่แล้วนี่เลยนะคะ ทุกคนโอ้โห เป็นชาบูนะคะ ทุกคนชาบูหมูจุ่มนั่นเองนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้น้ำซุปนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเตา
เย็นค่ะ
เย็นสิยังไม่ได้เปิดเตาเลย นี่มาดูกัน ก็นี่เลยนะคะ ก็จะมีหมูสามชั้นเนาะมีสันคอหมู มีปูอัดมีปลานะคะ มีเต้าหู้ไข่มีผักมีวุ้นเส้นนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นของกินเล่นของเด็กๆนะคะ ทุกคนก็จะมีไก่ป๊อป มีชีสบอล มีกุ้งเทมปุระ มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีชีสสติ๊กด้วย ว้าว จัดเต็มมากๆเลยใช่ไหมคะดีไซน์
ใช่แล้วค่ะ
และตอนนี้นะคะ ก็น่าจะใกล้จะถึงเวลาแล้วนะ เดี๋ยวพี่เกลลี่น่าจะใกล้มาแล้วเนาะโอเคอะเดี๋ยวรอพี่เกลลี่มานะ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปกันนะคะ ทุกคนเป็นคลิปเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรด้วยนะ รอดูได้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะสำหรับตอนนี้เราก็เตรียมตัวรอกันเนาะ
ไหน
สายไหมมาแล้วสายไหมมาแล้ว <laughs> อย่างไวอะ ดูดิตัวยาวมาก พี่เกลมาดูดิไหนไหนดูตัวยาวมากเลยนะพี่เกลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันวิ่งเร็วนะพี่
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปวิ่งเล่นกันข้างนอกบ้านแม่ว่านะ มาดูกันว่าจะตามสายไหมทันไหมดูดิ
ไม่ทันหรอก
<laughs> ไม่ทันหรอกธันวามาแล้วธันวามาแล้ว ระวังชนน้องอะลูก ระวังของสายไหมชนน้อง <laughs> สายไหมดีใจได้เจอพี่เกลลี่ <laughs> โอ้โหวิ่งเร็วมากเลย <laughs> พี่เกลจะจับทันไหมดูสิ <laughs> นี่นะทุกคนเย้พี่เกลจับได้แล้วสายไหมดีใจได้เจอพี่เกลลี่นะทุกคนโอ้พี่เกลดูดิตอนพี่เกลเจอสายไหมครั้งล่าสุดสายไหมตัวเล็กใช่ไหม
ใช่
แล้วดูตอนนี้ดิทุกคน <laughs> สายไหมตัวใหญ่มาก เป็นไงคะพี่เกล
เฮ้ยเหนื่อย
สายไหมตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่กว่ามี่คะพี่เกล
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่กว่ามี่ใช่ไหม
แต่ว่า มี่เขาจะเป็นตัวยาวเมื่อกี้นะ
อ๋อ
อ้วน ไม่ใหญ่
แต่ว่า
ไม่ ใส่ไหมอ่ะมันกินเยอะแต่ว่า
แม่กุ้งว่าสายไหมใหญ่กว่านะทั้งใหญ่ทั้งยาว
มัน เอากลับไปเลย
<laughs> อ๋อวันนั้นไประบายสีตุ๊กตากัน
กบอกหัก
<laughs> นอนพี่เกลนี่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 ดีไซน์จะนำเสนออันนี้ดีไซน์เพิ่งจัดเมื่อวานใช่ไหมคะตู้ขนมดีไซน์เอาบอกแล้วเหรอนี่กินได้เลยใช่ไหมคะจะกินอันไหนหยิบได้เลย หยิบได้เลยจะกินอันไหนอ่ะนี่
ยังไม่หิวอ่ะ
ใช่เดี๋ยวหิวเดี๋ยวค่อยมากินเนาะ
แต่พี่หิวอันเนี้ย
อันนี้แอบนะ
ฮะอันไหนอันไหน
แอบก่อนนะแอบ
อ๋อซ่อนก่อนนะซ่อนก่อน
ก่อนซ่อน
แม่ก็อยากได้อันเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยวน้องธันวาเห็นนะทุกคนเอาซ่อนข้างบนซ่อนข้างบน
มีไฟพี่มันใส่ผิดด้าน
ถ้าทำมากินแล้วก็จะไม่พูดกับใครเลยนะลูก
<laughs> ทำไมนับ
อย่างเดียว
อ๋ออมอย่างเดียว คือจะไม่พูดกับใครแล้วใช่ไหม
ได้อันนี้อ่ะ
ได้อะไรคะ
ใส่เล่นคอมอ่ะ
อ๋อนี่
เฮ้เฮ้เฮ้
ตอนแรกดีไซน์กะจะซื้อมา
เอาไหม แม่สั่งให้หน่อย
cast เกมแต่แม่กุ้งยกเลิกไม่ cast แล้ว
ไม่ต้องสั่งนะ
<laughs> อ้าวแม่เกดออกงานเข้า <laughs> นี่นะคะทุกคนหลังจากที่แม่กุ้งถ่ายคลิปกับดีไซน์แล้วก็พี่เกลลี่เสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเพิ่มพลังนะคะทุกคนนี่ชาบูที่เราเตรียมไว้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะทุกคน โอ้โห เป็นไงคะพี่ใหม่ น้ำเดือดยังคะ หิวเนาะ
คือไม่ลุกไปไหนเลยทุกคนไม่ลุกไปไหนเลยรอ
นั่งรอแม่กุ้งเมื่อกี้แม่กุ้งไปถ่ายงานใช่ไหมคะ นั่งรอ แล้วในใจก็บอกว่าเมื่อไหร่แม่กุ้งจะเสร็จ
เอาอย่าง
ไหนคะ
ทำไมทำอะไร
อะไรอะไร